สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการตวง การเลือกเครื่องตวงและหน่วยการตวง การตวงเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของที่สามารถตวงได้ หรือเป็นการหาความจุของภาชนะ เครื่องมือสำหรับตวงมีหลายชนิด ในการตวงต้องเลือกเครื่องมือ หน่วยการตวงให้เหมาะสม และตวงให้ถูกวิธี จึงจะได้ผลการตวงที่ถูกต้อง การตวงของแห้งต้องใส่ของที่จะตวงให้พูน แต่ไม่ต้องกดให้แน่น แล้วใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบ นี่คือภาพตัวอย่างนะคะ ถังข้าวเหนียวหนึ่งถัง นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ปาด ลิตร ข้าวฟ่างหนึ่งลิตร ถ้วยตวง แป้งสาลีหนึ่งถ้วยตวง ผงฟูหนึ่งช้อนชา ที่ถือนี่อาจจะเป็นตะเกียบก็ได้นะคะ มาดูการสาธิตค่ะการตวงของเหลว ต้องตวงให้ถึงขีดที่กำหนด นี่คือถ้วยตวง น้ำมันพืชหนึ่งลิตร ก็จะเกือบเต็มถ้วยพอดีนะคะ กระบอกตวง หัวน้ำส้มสายชูห้ามิลลิลิตร เครื่องตวงน้ำมัน ตวงแค่ถึงคอนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าตวงถึงขีดนี้น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตร จะได้พอดี